มีน้องๆคนไหนที่อยากได้รองเท้า สาม ดี แบบนี้บ้างบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆนะคะ จริงๆพี่แป้งมีแล้วนะคะ คู่หนึ่งจากเจ้าของคนนี้เป็นสีฟ้าชมพูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเขาเอามาแจกใหม่ค่ะน้องๆเป็นสีขาวดำบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ไม่มีไม่ได้แล้ว หนึ่งพัน ชิ้น ซึ่งเจ้าของนะคะเขาได้ spoil บอกมาว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกวิธีรับสองแบบค่ะ คือการที่เรากดฟรีหน้าเว็บได้เลยนะคะ ซึ่งก็ต้องลุ้นเอานะคะ กับอีกวิธีหนึ่งคือให้เราเข้าไปในเกมเพื่อเก็บดาวนะคะ หนึ่งพัน ดวงนะคะ ใครเก็บได้ก่อนก็ได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลย ซึ่งเขาให้เราทำการเลือกนะคะในคอมเมนต์ซึ่งน้องๆสามารถเข้าไปโหวตได้นะคะ ว่าน้องๆเนี่ยอยากให้เป็นแนวไหนหรือแบบไหนเป็นวิธีการรับที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งเขากำหนดเวลา สาม วันนะคะ ในการทำการโหวตนั่นเอง แน่นอนค่ะว่ายังไงสักคนก็ชอบรับแบบในเกมมากกว่า เพราะมันรู้สึกแฟร์กว่านะคะน้องๆ และตอนนี้นะคะน้องๆผู้สร้างยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าจะมาแจกวันไหนเพียงแค่ให้เราโหวตให้เสร็จภายใน สาม วัน พี่แป้งแนะนำนะคะให้น้องๆเนี่ยจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ เพราะหากเข้าไปในเกมเนี่ยยังไงก็ให้มีจอยกลุ่มอยู่แล้วนะ แป้งจะทิ้งลิงก์นะคะ กลุ่มของเขาไว้ใต้คลิปนี้พร้อมกับ map ให้น้องๆนะคะ และ map ตอนนี้นะคะเขาเปิดแล้วแต่น้องๆอย่าเพิ่งเข้านะคะ เพราะหากน้องๆเข้าไปเขาก็จะเตะเราออกทันทีเลยค่ะ แน่นอนว่าเขาอาจจะดำเนินการฮะหรือสร้าง map หรือปรับปรุง map อยู่ ยังไม่ได้เปิดให้น้องๆเข้าไปเล่นอย่างเป็นทางการนั่นเอง และเมื่อเขาอัปเดตมาเมื่อไหร่พี่แป้งจะรีบมาแจ้งให้น้องทราบเลยนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงวันไหนเวลาไหนบ้างอยากได้กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อ